สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิวนี่ครับ ฮิตาชินะครับ EX 200 นะครับ คันนี้ลูกค้าเอามาเทิร์นนะครับ เอามาเทิร์นเอาโกเบ200 Super XM ไปนะครับเนี่ย ลูกค้าเอามาเทิร์นนะครับ เราก็เลยต้องเอาคันนี้มาขายนะครับ ตอนนี้มาเราก็มาล้างนะครับ มาล้างมาดูครับ เช็คแอร์นะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ แอร์เย็นดูครับ ดูเฟรมไอ้ดูเนี่ยครับ boom arm นะครับ เนี่ย สภาพ boom arm boom arm เลยครับ สภาพประมาณนี้เลยครับ คันนี้ผมบอกเลยครับ ราคาเปิดไว้ 390,000 บาทนะครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ คันนี้ขายสดนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ คันนี้ราคานี้ใครเอาไปยกอ้อยนะครับ ผมว่าดีเลย ดูการยกอ้อยนะครับ เนี่ย ราคานี้ได้โอเคเลยครับ ดู พาดูเฟรมนะครับ เนี่ย ดูเฟรม เนี่ย โซ่ก็พอใช้ได้ครับ โซ่โอเคอยู่ โซ่นี่ครับ อู้โซ่เต็มดิ คันนี้โซ่เต็มนะครับ เนี่ยคันนี้โซ่เต็มนะครับ นี่ครับ โซ่หนาๆเลยนะครับ บูทไม่แตกนะครับ เนี่ยแต่เฟรมประมาณนี้ครับ เฟรมมันก็มีก่อนบ้างครับ เนี่ย ใครเอาไว้ไปใช้งานนะครับ ตักยืนนะครับ ยืนอยู่เฉยๆนะครับ เนี่ย ตักหินตักทรายนะครับ ใครไว้เอาไปใช้งานนะครับเนี่ยโอเคนะ ผมว่าเจ้าของเขาขับเองนะครับคันนี้เจ้าของเขาก็ขับปกตินะครับ ทีนี้เขาจะเอาคันใหม่ไปทำงานหลวงมั่งเขาก็เลยเอาคันนี้มาเทิร์นนะครับ เนี่ย sprocket ก็หนาๆนะครับ เนี่ย sprocket หนาๆเลยเนี่ยเฟรมก็ประมาณนี้เลยนี่ครับเขาก็จะมาล้างนะครับ เนี่ย สภาพเนี้ยเดี๋ยวมาล้างนะครับ เนี่ย ดูฝั่งปั๊มนะครับ เนี่ยปั๊มใครหาไว้ใช้งานได้คันนี้ทำงานได้ทั้งวันนะครับ เนี่ยมาเอาไปตักดินเศษดำก็ได้ครับ ไม่ต้องคิดมากครับวันละ70-80เที่ยวครับ เนี่ยวันละ100ก็ได้เหมือนกันนะผมว่าเราไปทำงานสักปี2ปีครับ มันคืนทุนอยู่แล้วครับ แค่390,000ครับ แล้วก็เราก็ พอคืนทุนมีเงินเก็บเรื่อยๆเราก็ค่อยออกคันใหม่ก็ได้ครับ คือเอาไปทดลองเล่นเนาะบางคนอาจจะเล่นรถใหม่ๆเนาะไม่อยากแบบลงทุนเยอะนะครับเนี่ยสภาพแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นแอร์เย็นเราเช็คระบบแอร์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยบอกได้เลยครับคันนี้โซ่เนี่ยเต็มนะครับ โซ่นี่เนี่ยครับเนี่ย Sprocket นะครับเนี่ย sprocket นั้นเต็มๆนะครับเนี่ย บอกเลยช่วงล่างคันนี้น่าจะดีนะครับ เต็มนะครับ เพราะว่า หนึ่งโซ่ได้แล้วนะครับ โซ่เต็มบูทไม่มีแตกนะครับ sprocket ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ sprocket เต็มๆนะครับ เนี่ย ล้อนำก็โอเคนะครับเนี่ย นี่ carrier 2ตัวนะครับ แต่เป็น roller ทำเป็นเหมือน carrier สองตัว นะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ เนี่ย ภายในเขาเพิ่งล้างแอร์นะครับเนี่ย เพิ่งถอดตู้แอร์ไปล้างนะครับคันนี้ เนี่ย เห็นว่าคันนี้เห็นว่าอย่างนี้แอร์เย็นนะครับ เนี่ย เห็นว่าอย่างนี้แอร์เย็นนะครับ เนี่ยครับ ภายในอันนี้เบาะนะครับ เนี่ยครับ ภายในตู้เราถอดออกไปล้างนะครับ เห็นไหมงี้เราถอดออกไปล้างนะครับ ตู้ เดี๋ยวแกไปล้างอยู่ครับ เดี๋ยวมาใส่นะครับ เนี่ยครับ ระบบ ความลมความร้อนครับ เอาไปยืนตักหินตักทรายไว้ใส่ดำนะครับ ให้มันยืนอยู่นะครับ หรือ ใคร เอาไปยกอ้อยนะครับ เนี่ย คันนี้เลยครับ ผมว่า ร้านวัสดุก่อสร้างก็ได้ครับเนี่ย โอเคอยู่ เนี่ยครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับเนี่ย เสียงเครื่อง <coughs> เนี่ยครับ ปุ้งกีก็ดีอยู่ครับเนี่ย เนี่ยครับ ใครหาไม่เยอะนะครับ มี2คันให้เลือกนะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ เนี่ย มี2คันให้เลือกนะครับ เนี่ย SK 75ก็มาแล้ว Mark 6ก็มีนะครับ เผื่อใครหาอยู่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ พาขึ้นมาดูนะครับ เอวสวิงก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ย เอวสวิง แผง control ครับ เยอะ ตัวนี้เครื่อง6สูบนะครับ เนี่ย เครื่อง6สูบนะครับ เดี๋ยวจะเปิด เดี๋ยวจะดูท่อ ระบายอากาศนะครับ อยู่ไหนอ่ะ เอา โอ้อยู่นี่ พาดูนะครับ ดูเสียง เห็นว่าอย่างนี้เสียงนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย เสียงนิ่มๆเลยครับ หรือใครไม่อยากเอาท่อไว้ตรงนี้นะครับ เนี่ย หรืออยากเอาไว้ที่เดิม เราก็ทำให้ได้นะครับ เนี่ย โอ้ เครื่องไม่มีไอนะครับ เนี่ยพี่ ดูเลยครับ เครื่องดีดิ เครื่อง6สูบด้วยอีซู เนี่ยครับ นี่ครับ สภาพเครื่องดีดิ6สูบด้วย เครื่องอีซู6สูบครับเนี่ย โอ้ เนี่ยครับ น้ำไม่ดันนะครับน้ำหมุนดีว่ะ โอ้ ใครหาไว้ใช้งานนะครับราคา 390,000 นะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ 390,000 ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ บอกเลยคันนี้ครับแอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น เราถอดแอร์ล้างเรียบร้อยเดี๋ยวถอดแอร์ออกมาเช็คแล้วนะครับ ถอดแอร์ล้าง นี่ครับ ระบบเครื่องนะครับ เครื่องอีซูซุนะครับ6สูบนะครับเนี่ย เครื่องอีซูซุ6สูบ โอ้เสียงเครื่องนิ่มๆเลย มาลองระบบดูได้ครับมี2คันให้เลือกอยู่ครับ คันนี้ 390,000 อีกคันหนึ่ง 450,000 ครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพนี้ เราจะล้างแอร์ให้นะครับล้างแอร์นะครับเดี๋ยว เติมน้ำมันไฮดรอลิกให้นะครับล้างแอร์นะครับนี่ นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ ยกอ้อยผมว่าสบายนะผมว่า ยกอ้อยใส่10ล้อนะครับเนี่ย เอวสวิงนะครับนี่เอวสวิง โอ้ดีอยู่ดิ อันนี้เจ้าของเขาขับเองนะครับเจ้าของไม่ได้จ้างนะครับเจ้าของเขาขับเอง ทีนี้เขาอยากได้รถใหม่นะครับเขาก็เลยเอาคันนี้มา turn เนาะ เราก็ รับ turn อยู่ครับ เขา ซื้อเงินสดไปเลยครับเขาเอาคันนี้มา turn ครับ เนี่ย ใครหาไว้ใช้งานนะครับ โอ้ครับ ดูเฟรมนะครับ ดูเฟรม เฟรมก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยครับ แบบล้อนำซองเนี่ยครับ ยังไม่โผล่นะครับ โซ่ดีนะครับโซ่ยังไม่ยืดนะครับ เนี่ยครับ ใครอยากให้ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับเนี่ย EX 200-2 นะครับ EX 200-2 นะครับ อันนี้ เดี๋ยวใบแท็กตัวไหนที่มันหัก เราก็จะเปลี่ยนใบแท็กให้เป็นบางตัวนะครับ ที่ว่ามันหัก แต่ผมรับประกันนะโซ่คันนี้ดีนะครับ มาลองดูได้ครับ ระบบ เนี่ยครับ แบตลูกใหญ่ด้วยครับ ใครหาไว้ใช้งาน โทรสอบถามได้เลยครับ มีสองคันให้เลือกนะครับ เนี่ยภายในนะครับ ภายใน ภายใน เห็นว่าอย่างนี้เราถอดรถมาแอร์ไม่เย็นเราถอดล้างนะครับ เราถอดล้างทุกคันนะครับ เนี่ยแอร์ไม่เย็นเราถอดล้างนะครับ เนี่ย เฮ้ย ซักทำไมดับไม่ได้ เนี่ย อันนี้ช่างศูนย์โรงงานนะครับ มาแล้ว โอ้ทำอย่างนี้บอก โอ้ช่างศูนย์โรงงานก็ไม่บอกเนาะ
ไม่เอาคันเร่ง
เออ ไม่รู้เลยคิดว่าปิดกุญแจก็ดับเลยเนาะใครจะไปรู้ล่ะ เนี่ย ผมว่าแต่น้ำผึ้งมันหยด <laughs> นี่ครับ ซีลกระบอกเดี๋ยวเก็บไหมซีลกระบอก เดี๋ยวเก็บให้เนาะ ซีลกระบอกเดี๋ยวเก็บซีลกระบอกให้นะครับ ราคานี้ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ ใครสนใจยังไงก็โทรสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ